เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านที่เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างสูงนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่ หลักๆแล้วจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ครูโด่งที่นำข้อมูลเข้ามานี้นะครับเกิดจากประสบการณ์ของ ครูโด่งที่สะสมมาก็อยู่ที่เกือบ10 ปีนะครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ error coin เหรียญแปลกๆนะครับแล้วก็จะอัปเดตราคาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบข้อมูล พูดทุกครั้งนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นคนที่เก่ง ทางด้านเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรนะครับก็อาศัยว่าเรารักและเราชอบโดยส่วนตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกวันนี้ยังต้องศึกษาหาความรู้มาอยู่โดยตลอดนะครับทั้งเหรียญที่มีลักษณะเฉพาะตัวหรือว่าเหรียญที่พศต่างๆนะครับก็ยังศึกษาอยู่ทุกวันก็ด้วยใจรักและก็ชอบโดยส่วนตัวนะครับคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึง2เหรียญนี้นะครับ2เหรียญ2พศนี้ต้องบอกว่า เป็นเหรียญที่ รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับเพราะว่าราคาสูงขึ้นทุกวัน ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ครูโด่งเคยทำคลิปมาแจ้งให้นะครับตอนนั้นเหรียญยังไม่มีราคาแต่ตอนนี้ราคากระโดดพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับ มาลองดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรพศอะไรกันบ้างเผื่อมีอยู่ในมือนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจมาดูเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ10 บาทนะครับพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่10ที่9นะครับ ขอประทานโทษทีพอดี มีเหรียญรัชกาลที่10เข้ามาใหม่ด้วยก็เลยยังติดอยู่เหรียญรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทปีนี้จะเป็นปี 2534 นะครับปี 2534 นะครับกับจำนวนการผลิต 1,380,650 เหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 5 เหรียญนี้ครูโด่งเคยให้เพื่อนๆพี่น้องถ้าเจอให้เก็บนะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่พ่อค้าหรือว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆอย่าเพิ่งขาย เหรียญนี้สมัยก่อนก็20 บาทนี่ก็แพงนะครับ แพงแต่ตอนนี้ขึ้นมาเฉลี่ยแล้ว50 บาทเนี่ยแล้วครูโด่งเชื่อว่าปีนี้ขึ้นถึง100 บาทแน่นอนปี 2534 นะครับเพราะว่าเหรียญ หลังๆเนี่ยราคาเริ่มขยับขึ้นนะครับสำหรับเหรียญหมุนเวียนนี่คือปีแรกนะครับใครมีถ้าไม่ใช่ พ่อค้าครูโด่งแนะนำให้เก็บไว้นะครับปลายปีเนี่ยมีโอกาสขึ้นถึง100บาทนะครับตอนนี้50บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองปี2534ของครูโด่งก็ซื้อช่วงที่ยังโชคดีนะครับคือเราเป็นคนสะสมนะครับก็ซื้อมาในช่วงราคาไม่แพงนะครับตอนนั้นก็25บาท30บาทนะครับก็ซื้อไว้ก็ 30-40 เหรียญ นี่ครับผม ปีพศแรกนะครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องดูเลยนะครับนี่ครับผม เหรียญแรกนะครับเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ ต้องบอกว่า ราคาสูงขึ้นมาโดยตลอดนะครับก็คือเหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับนี่เหรียญนี้จำนวนการผลิตนะครับ 980,000 เหรียญ ช่วงที่ คงไม่บอกนะครับเพราะว่าครูโด่งทำคลิปมาอยู่ประมาณ2คลิปถึง3คลิปแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตราคามาอยู่ตลอดเมื่อเร็วๆนี้ครูโด่งบอกว่าราคาอาจจะขึ้นถึง200 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ตอนนั้นก็เหมือนกัน ก็ครูโด่งมันยังไม่เร็วขนาดนั้นหรอกแต่ตอนนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมที่ครูโด่งเห็นนะครับมีการประกาศขายดูนี่นะครับประกาศขายเหรียญ10 บาทปี 2541 พร้อมตลับนะครับนี่ตลับนะครับเหรียญผ่านการใช้ในราคาเหรียญละ200 บาท เริ่มมีการขายแล้วนะครับเริ่มมีการขายแสดงว่าราคา สูงขึ้นอีกแล้วรั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับราคาที่ต่ำกว่า150 บาทยังพอมีให้เห็นแต่ว่าน้อยลงน้อยลงตอนนี้ขึ้นไป200 บาทแล้วแล้วก็เป็นเหรียญที่ไม่ต้องบอกนะครับเหรียญเนี่ยครูโด่งเคยทำคลิปนะครับครูโด่งซื้อมาตอนนี้ก็จะ100 เหรียญแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับแต่ว่าตอน ซื้อมาราคาก็ไม่สูงนะครับไม่ได้ปั่นราคานะครับนี่คือเรื่องจริงที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมครูโด่งไม่ใช่พ่อค้านะครับเพราะฉะนั้น ใครที่มีเหรียญ2ปีพศนี้คนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้ายังไม่ได้เดือดร้อน เรื่องเงินอะไรมากมาย แนะนำเก็บไว้นะครับเป็นประโยชน์แน่นอนสำหรับคลิปนี้ EP นี้อัปเดตราคาให้ทราบกันก็หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary.